สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 ทุกคน มาพบกับครูป้อมอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทย แต่เราก็ยังอยู่กันในเรื่องเดิม นั่นก็คือเรื่องคำที่มีรอหันค่ะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดต่อจากชั่วโมงที่แล้วกันนะคะ ดังนั้นนะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า 135 เลยนะคะ เราจะมาทำกันต่อจากชั่วโมงที่แล้ว ข้อที่ 4 นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าคำที่เขียนถูก และเขียนกากบาทหน้าคำที่เขียนผิด แล้วแก้ไขให้ถูกต้อง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ เช่น บรรจุ เขียนถูกแล้วก็ใส่เครื่องหมายถูก ส่วนตัวอย่างอันที่ 2 พันยา เขียนผิดก็ให้กากบาทลงหน้าวงกลม แล้วก็แก้คำให้ถูกต้องเป็นพันยาแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ คำแรก หรรษา คำนี้ผิดนะคะ เราจะแก้ให้ถูกต้องนั่นก็คือ หรรษา เขียนแบบนี้ค่ะ ต่อไป ผิวพรรณ คำนี้ก็ผิดค่ะ เราจะแก้ไขให้ถูกต้องโดยการเขียนคำว่าผิวพรรณแบบนี้ค่ะ คำที่ 3 มหัศจรรย์ คำนี้ถูกต้องนะคะ คำที่ 4 สรรพสิ่ง คำนี้ผิดนะคะ แก้ให้ถูกได้ก็คือสรรพสิ่งแบบนี้ค่ะ และคำสุดท้าย คุณธรรม คำนี้เขียนถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดไปเติมลงในช่องว่าง เรามาอ่านคำที่เขากำหนดให้กันก่อนนะคะนักเรียน ธรรมดา บรรยาย อุปสรรค สรรพคุณ สังสรรค์ สุพรรณบุรี ต่อไปเราจะมาเติมคำกันนะคะ ข้อ 1 เขาอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี ข้อ 2 พวกเขานัดมาสังสรรค์กันทุกเดือน และข้อ 3 ยาสมุนไพรเหล่านี้ล้วนมีสรรพคุณดี ถ้าใช้ให้ถูกวิธีค่ะ ข้อ 4 เขามุ่งมั่น ฟันฝ่า อุปสรรคอย่างยากลำบาก จนพบความสำเร็จ ข้อ 5 การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคน และข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ เราควรตั้งใจฟังคำบรรยายของวิทยากร ผู้มาให้ความรู้แก่พวกเรา ต่อไปข้อ 6 ให้นักเรียนคัดบทร้อยกรองต่อไปนี้ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ นักเรียนก็สามารถตั้งใจเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงไปด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ว่าเรามาฝึกอ่านบทร้อยกรองนี้ไปพร้อมๆกันก่อนค่ะ จรรยาแสนหรรษา ช่างสรรหาจัดกิจกรรม มัญญาตช่างงามล้ำ น้อมนำธรรม นำชีวี ยามว่างบรรจงคัด ตรงบรรทัด ชัดเจนดี เว้นวรรคได้ถูกที่ อ่านวรรณคดี น่าชื่นชม เปิดไปหน้าต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องคำที่มีรอหัน ลงในแผนภาพความคิด เรามาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ คำที่มีรอหันที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะออกเสียงตัวสะกดเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ เวลาออกเสียงจะออกเสียงพยัญชนะต้นผสมเสียงอะนั่นเอง คำรอหันที่มีตัวสะกดนะคะ จะออกเสียงตัวสะกดตามเสียงมาตราตัวสะกดของคำนั้นค่ะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ออกเสียงสระอะเหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันก็คือ คำรอหันไม่มีตัวสะกดจะออกเสียงนอหนูเป็นตัวสะกด ส่วนคำรอหันที่มีตัวสะกดจะออกเสียงตามมาตราตัวสะกดนั้นค่ะ ต่อไปเราจะมาทำแบบทดสอบด้านล่างไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง ข้อ 1 ถึงข้อ 3 นี้นะคะ คำใดเขียนผิด นักเรียนคิดว่าคำใดเขียนผิดคะ ข้อ 1 ตอบ 3 ค่ะ คำว่าสังสรรค์ คำว่าสังสรรค์ต้องมีคอควายกรันด้วยนะคะ ต่อไปข้อ 2 คำใดเขียนผิดคะ ตอบ 3 ค่ะ คำว่าเลือกสรร คำว่าเลือกสรรไม่ต้องมีคอควายการันต์ค่ะ และข้อ 3 คำใดเขียนผิดคะ ตอบ 2 ค่ะ คำว่า พรรณนา ข้อ 4 คำในข้อใดเขียนบันรอหันนำหน้าคำ ตอบ 2 ค่ะ บรรดา ข้อ 5 สรรเสริญอ่านว่าอย่างไร สรรเสริญก็ต้องอ่านว่าสรรเสริญใช่ไหมคะ ตอบข้อ 1 ค่ะ ต่อไปข้อ 6 แม่ใช้กรรไกรตัดผ้า ตอบข้อ 2 นะคะ ข้อ 7 คำใดอ่านออกเสียงต่างจากคำอื่น ตอบ 3 ค่ะ คำแรกอ่านว่าจรรยา คำที่ 2 อ่านว่าตั้งครรภ์ ส่วนคำที่ 3 อ่านว่าธรรมชาติ เป็นคำรอหันที่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 8 ข้อใดคือบุคคลที่ดูแลห้องสมุด ตอบ 1 ค่ะ บรรณารักษ์ ข้อ 9 คำใดหมายถึงบุคคลที่นับตั้งแต่ปู่ย่าตายายขึ้นไป ตอบ 2 ค่ะ บรรพบุรุษ และข้อ 10 แพนรู้จักหาความรู้เพิ่มเติม โดยการไปฟังการจุดๆของผู้ที่มีความรู้ในด้านต่างๆ คำในช่องว่างคือคำใด ตอบ 1 ค่ะ คำว่าบรรยาย ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ